อยากปั้นช่อง TikTok ให้ดังเร็วให้ทำแบบนี้นะคะ วิธีแรกหาตัวตนของเราให้เจอก่อนค่ะ เราจะต้องรู้ว่าวันนี้เนี่ยเราเข้ามาเป็นใครและเราเข้ามาทำอะไรนะคะ ในช่อง TikTok ของเรา การที่เราปั้นช่อง TikTok แบบเป็นตัวของตัวเองจะดูมีเสน่ห์และก็น่าจดจำมากเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อเรารู้ตัวตนที่ชัดเจนแล้วเราจะต้องรู้ด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร และเราจะเข้ามาแก้ปัญหาหรือให้ประโยชน์อะไรแก่ใครนะคะ เพราะฉะนั้นในการทำคลิปวิดีโอหรือการไลฟ์สดเนี่ย เราจะต้องออกมาแก้ปัญหาให้กับกลุ่มเป้าหมายของเราได้ หรือถ้าออกมาสร้างความบันเทิง ก็เราจะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือใคร และเราจะปั้นช่องไปในทิศทางไหนนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าอยากที่จะปังไวๆ หรือว่ามีการดันยอดวิวเยอะๆนะคะ คุณจะต้องลงคลิปอย่างน้อยเนี่ยวันละสามคลิปนะคะ และครูผึ้งแนะนำให้ลงตามเวลาตามที่เราเคยลงไว้ค่ะ เหมือนถ้าเราลงแปดโมงเช้าเที่ยงแล้วก็หกโมงเย็น ก็ให้พยายามลงเวลาเดิมๆเอาไว้นะคะ เอ ไอ จะได้นำส่งค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าออกมาไลฟ์สดด้วยการออกมาไลฟ์เนี่ยวันละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยให้คนนั้นเห็นเรามากขึ้นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ถ้าอยากที่จะให้คนจำเราได้ เราจะต้องมีสไตล์หรือว่ามีภาพจำเป็นของตัวเองนะคะ คุณจะต้องหาภาพจำเป็นของตัวเองให้ได้ เพื่อเป็นจุดดึงตาดูดใจให้คนเนี่ยจำคุณได้แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เราดังไวด้วยเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่จะต้องทำนั้นก็คือการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆใน TikTok ค่ะ เพราะว่าช่อง TikTok ก็ชอบให้เราเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ไปกดคอมเมนต์นะคะ ไปกดแชร์ ไปกดใจ เพราะฉะนั้นการที่เราทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยเพิ่มยอดของเพื่อนนะ แต่ก็จะเพิ่มในตัวของคลิปของเราด้วย แล้วก็ช่วยดันช่องให้กับตัวเราเองด้วยนะคะ ให้คนเห็นเราเยอะๆ ลองนำวิธีที่ครูผึ้งแนะนำไปใช้นะคะ ครูผึ้งรับประกันเลยค่ะว่าปังไวแน่นอนค่ะ และโดยเฉพาะคนที่มีผู้ติดตามยังไม่ครบถึง หนึ่งพัน นะ ให้ทำแบบนี้ต่อเนื่อง ครูผึ้งรับประกันเลยค่ะว่าไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ ผู้ติดตามจะครบถึง หนึ่งพัน แน่นอนค่ะ และก็อย่าลืมออกมาไลฟ์สดด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆของครูผึ้งก็อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับครูผึ้งด้วยนะคะ หรือถ้าอยากที่จะเรียนการไลฟ์นะคะ ครูผึ้งมีคอร์สสอนไลฟ์เงินล้านบน TikTok คอร์สนี้นะคะ สอนไลฟ์สด สอนสร้างตัวตน แล้วก็สร้างรายได้ค่ะ ถ้าอยากเรียนก็สามารถจิ้มลิงก์ทักมาหาครูได้นะคะ